ครับสวัสดีครับวันนี้มานำเสนอนะครับเพิ่งได้มาใหม่นะแต่เป็นมือสองนะครับ Bumblebee นะครับงาน TA นะครับ รุ่นแรกๆเลยครับออกมาแรกๆเลยนะครับก็ราคาสูงนะครับขายอยู่ประมาณ 17,000 บาทถึง 19,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นภาคแรกนะครับของBumBlebee นะครับภาคแรกภาคที่2นะครับในประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมได้มามือสองได้ราคาอยู่ที่13,500 บาทนะครับตัวนี้นะฮะก็ กล่องใหญ่มาก <laughs> นะครับก็ต้อง ค่าขนส่งแพงนะครับ300-400 บาทเลยตัวนี้นะครับก็รวมอยู่ในค่า หุ่นแล้วนะครับก็ 13,500 บาทนะครับตอนนี้ก็ของก็หายากแล้วนะครับเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู กล่องก่อนนะครับเป็นยังไงนะครับก็กล่องก็ ไม่ได้เพ้นอะไรมามากนะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นของมือสองนะครับกล่องอาจจะมีริ้วมีรอยหน่อยนะครับก็จะเป็นตาสัญลักษณ์นะฮะเพราะว่าเขาได้ลิขสิทธิ์นะครับในการทำ ครับด้านหลังนะครับ ผมว่ากล่องเนี่ยฮะเหมือนกับมี TA นะครับ 3A นะครับ Bumblebee นะครับผมว่ากล่องเหมือนกับ รองเท้า <laughs> กล่องรองเท้า Nike รองเท้า Adidas เลยครับตัวนี้นะลายเหลืองดำเนี่ยฮะเหมือนกันเลยนะครับครับเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าตัวหุ่นมีขนาดเท่าไหร่และมีอะไรแถมมาบ้างนะครับ ครับเปิดออกมาชั้นที่1นะครับก็จะมีโฟมนะครับเอาไว้ปิดหุ่นนะครับไม่ให้ ตัวหุ่นขยับนะครับนะฮะอันนี้ก็มีแขนนะครับ แถมมานะครับแขนตัวนี้ก็จะเป็นแขนปืนนะครับผมเอาถ่านออกแล้วนะฮะ ก็ได้ลองตั้งลองแล้วถ่านออกแล้วนะครับการเพ้นการอะไรโอ้โห เหมือนจริงมากนะครับ สีสันสวยงามเหมือนจริงมากเดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดอีกทีนะฮะ ครับในส่วนของตัวหุ่นนะครับก็เดี๋ยวแกะออกมาอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมให้เขาทำมาใหม่นะฮะหน้ากากตัวนี้จะเป็นหน้ากากแบบ โมดิฟายใหม่เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับคือหน้ากากเก่าเขาขายเขาหาย <laughs> ก็เลยขายราคาถูกนะครับ 13,500นะฮะ ครับเดี๋ยวรีวิวแบบแนวตั้งนะฮะ ช่องนี้ชอบรีวิวแบบแนวตั้งนะครับ ครับเดี๋ยวโฟมออกก่อนนะฮะ ระหว่างที่เอาโฟมออกนะครับก็ ข้างในก็จะมี ตัวหุ่นนะครับ ตัวหุ่นใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยครับตัวหุ่นนะฮะ ครับตัวหุ่นนี่ใหญ่จริงๆฮะ สมราคาเลยแล้วก็ตัวการเพ้นกันอะไรดีมากเดี๋ยวเอาหุ่นออกมาก่อนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับโฟมชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3นะชั้นแรกคือชั้นปิดนะชั้นที่3ยกมาพร้อมตัวหุ่นเลยนะครับ โฟมนี่มีหลายชั้นมาก นะฮะเดี๋ยวแกะช้าๆนะ <laughs> รีวิวแนวตั้งนี่รู้สึกว่าแกะยากจริงๆนะ กลัวหุ่นหลุดนะครับ เดี๋ยวตั้งหุ่นไว้ก่อนนะครับ ตั้งตัวหุ่นไว้ก่อนนะ ชั้นโฟมนะครับก็หนามากนะฮะ หนาจริงๆนะครับ มีหลายชั้นนะฮะตัวนี้ก็จะมี ในส่วนของชั้นป้องกันอีก2ชั้น นะครับแล้วก็ชั้นรองอีก1ชั้นนะฮะตัวนี้ กล่องใหญ่มากนะครับ ใครที่จะซื้อก็ขอกล่องเขาไว้ด้วยนะครับเพราะว่ากล่องใหญ่และสวยนะครับข้างในก็โอเคเลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อนนะครับ ครับจากที่เอาหุ่นออกมาแล้วนะครับหุ่นใหญ่มากนะครับมองจากกล้องอาจจะไม่เห็นว่าความใหญ่มันใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรา ลองวัดดูนะครับว่าสูงเท่าไหร่นะฮะ ครับส่วนสูงอยู่ที่38เซนนะฮะตัวนี้38เซนนะครับ เหตุผลนะครับที่ซื้อมือสองตัวนี้นะครับ1นะครับ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ ดูใน Lazada Shopee นะครับหรือ Facebook เนี่ยนะครับ มือหนึ่งนะฮะจะมีขายเฉพาะ Lazada Facebook นะฮะอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับเป็นมือหนึ่งที่ของเก่าเก็บนะฮะตามร้านผมรู้เลยเพราะว่ามันมานานแล้วนะครับครับ2นะครับ ที่ซื้อมือสองเพราะว่านะครับ ดูจากสภาพดูจากอะไรที่เขารีวิวแล้วก็ ซื้อมือสองดีกว่านะครับหายไปอีก กี่พัน 4,900 นะฮะ 4,400 นะครับก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับแล้วเหตุผลที่เอาตัว Bumblebee ภาค1ภาค2เนี่ยนะฮะตอนนี้เพราะว่ามันบึกดูบึกดูใหญ่ นะครับดูมีกล้ามมากกว่าภาคที่5นะครับที่มีถือค้อนนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับภาคที่5นะครับ Bumblebee ภาคที่5ที่ถือค้อนนะครับราคานะครับถ้าไม่ซื้อแบบ ที่แถม มือที่มีปืนนะฮะ ก็ราคาอยู่ 15,000 นะครับแต่ว่าถ้าซื้อแบบมีค้อนแล้วก็มีปืนเนี่ย นะครับราคาอยู่ 17,900 นะฮะตัวนี้ก็แพงเหมือนกันโอ้ไม่ไหวครับซื้อมอไซค์มือสองได้สบายๆสวยๆ1คันเลยนะฮะ ครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็มาเช็คของเช็คอะไรแล้วนะครับก็1นะครับก็หน้ากากเขาหายนะฮะเขาก็ทำหน้ากากมาให้นะครับ2นะครับก็จะมีรอยติดกาวนะฮะตรงนี้จุดดึงนะครับ ที่เหลือเช็คไฟเช็คอะไรแล้วโอเคนะครับ แต่ถ่านมัน เอาถ่านออกมันจะมีไฟติดตรงจุดนี้กับจุดนี้นะครับเอาถ่านออกเพราะว่านะฮะ ถ่านที่เขาให้มานี่มันก็ เหมือนนานแล้วครับไฟติดบ้างไม่ติดบ้างเอาออกเลยดีกว่าเพราะว่ากันวงจรมันช็อตนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูของแถมที่มีให้นะครับของแถมก็จะมีในส่วนของหน้ากาก นะครับ หน้ากากนะครับหน้ากาก เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูเลยนะครับหน้ากากของหุ่นนะฮะ หน้ากากของหุ่นนะครับใส่แล้วจะเป็นยังไงครับเข้มขลังบึกบึน ดูดุไหมนะฮะ ครับ โอ้โห ให้ดูเป็นเอเลี่ยนใส่เกราะเลยฮะสวยงามมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็น่าลงทุนนะผมแนะนำเลยถ้าซื้อมือสองนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับบางคนบอกเฮ้ยมือสองแล้ว เขาจะหลอกไหมโอนเงินไปแล้วนี่ก็หลายบาทเหมือนกันนะครับซื้อ iPad ได้เครื่องนึง 13,000 เนี่ยนะฮะ iPad 128 ได้ดีๆเลยเครื่องนึง นะฮะครับในส่วนของแขนนะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียด นะฮะของงาน TA นะครับเดี๋ยวปรับไฟนิดนึงนะฮะ ของงาน TA นะครับเขาจะลงสีมาดีรายละเอียดดีมากนะฮะ รอย damage ดีทำดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะมีฝุ่นหน่อยนะครับเขาอาจจะเอามาแบบรีบๆนะฮะเพราะว่าบอก ส่งด่วนเลยนะครับโอนตังไปแล้วนะฮะ ครับรอย damage นี่ผมโอ้โห ขึ้นชื่อเลยครับในส่วนของ งาน TA นะฮะตัวนี้ก็มีไฟนะครับสวิตช์กดอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่เอาไฟออกครับเอาถ่านออกนะครับเพราะว่ามัน เหมือนเอาแบตหมดมาให้ <laughs> เขาว่าค่าส่งฟรีแล้วถ้าเปลี่ยนถ่านอีกก็น่าจะแพงอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้นะครับ ครับก็ตัวนี้นะฮะวิธีการเอาถ่านใส่ถ่านนี่ตรงนี้นะฮะ ลืมแนะนำนะครับ เนี่ยฮะอาจจะมืดนิดนึงฮะ ตัวใส่ถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่านก้อนเล็กนะฮะถ่านไทยนาฬิกานะฮะ ใส่ตรงนี้นะครับวิธีเปิดกดตรงนี้นะ ตรงนี้ จะเป็นเสียงสวิตช์นะฮะ นะครับตัวนี้นะ ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นก่อนนะครับ ตัวหุ่นนะครับก็ดูใกล้ๆเลยนะฮะ อาจจะรีวิวยากหน่อยนะครับเพราะว่า หุ่นตัวใหญ่มากนะครับ นะ ตัวหุ่นนะครับก็รอย damage นะฮะรอยทำคราบ มันมีคราบน้ำมันคราบ รอยต่อสู้นะฮะสวยงามมากนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวขยับใกล้ๆ ใกล้กล้องเลยนะฮะ นะครับนี่ฮะรอย damage นะฮะข้างหน้านะฮะ รอยต่อสู้นะฮะต่างๆนะฮะ โอเคเลยข้างหน้าสวยงามมากนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังนะฮะ ข้างหลังของหุ่นนะครับก็ ทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ต้องระวังฮะถ้าล้มนี่งานเข้าเหมือนกันนะครับรอยพลาสติกเนี่ย เป็นพลาสติกที่ หนาๆอยู่แต่ก็คิดว่าเปราะบางอยู่นะหักโป๊ะเลยได้เลยนะฮะตัวนี้ <laughs> ครับตัวนี้ก็ ทำรอย damage มาดีมากนะครับ นะตัวนี้ก็ปรับได้นะฮะยางยังทำเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเอายางให้ดูนะฮะ ยางในส่วนของยางเนี่ย อาจจะยากนิดนึงนะฮะ นี่รอยยางนี่ ทำเหมือนแบบ ลุยโคลนมาแล้วฮะ ลุยโคลนลุยอะไรมาแล้วนะฮะ ตัวยางนี่ ยางเหมือนล็อกเอาไว้นะตัวนี้นะฮะ รอยยางรอยอะไรนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้นะฮะ นี่รอยยางตรงเท้านะฮะ ก็ทำมาดีนะครับลงสีลงอะไรดีมากเลยนะฮะ สมราคาจริงๆนะครับ ซื้อตัวนี้จบเลย <laughs> ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นเพราะเราไม่ค่อยแปลงร่างอยู่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการขยับนะ การขยับแขนนะครับก็สามารถยกได้นะฮะ โอเค เวลายกระวังนิดนึงนะครับ จริงๆมันมีคู่มือนะครับ คู่มือ ที่ให้มานะครับที่แถมมาก็สวยนะครับก็เอา <laughs> เก็บไว้หาไม่เจอนะฮะคู่มือนะฮะ ก็ ซื้อมาก็เล่นได้สักพักหนึ่งฮะเล่นก็คือขยับแข้งขยับขาตั้งโชว์นะฮะตัวนี้สามารถปรับได้นะ ปรับขึ้นลงได้ประมาณหนึ่งนะฮะแขน สามารถเดี๋ยวนะฮะ เอาหลบนิดนึงแขนนะครับ แขนยกได้นะครับ แข็งแรงนะครับไม่หักนะฮะไม่หล่นไม่หัก แขนนะยกได้นะยกได้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวยกให้ประมาณนี้นะครับส่วนข้อแขนนะฮะ หมุนได้นะครับหมุนได้ นะยกได้ ประมาณนี้นะครับเพราะว่านะฮะ ติดนะฮะจะติดตัวพลาสติกตรงนี้นะครับ ติดตัวพลาสติกตรงนี้นะฮะ หมุนได้อะไรได้ปกตินะครับหมุนได้อะไรได้ปกติมือนะฮะมีอยู่4นิ้วนะฮะ มีอยู่4นิ้วนะครับเดี๋ยวใกล้ๆ4นิ้วนะครับก็สามารถ พับได้นะครับพับได้ พับได้ นะ นิ้วก็นี้เหมือนกันนะ พับได้ กำได้อย่างเงี้ย กำได้แค่นี้นะฮะกำได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถที่จะ แยกนิ้วได้นะฮะ ไม่แยกนิ้วไม่ได้นะครับแต่กำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูขานะฮะ เขาชอบจัดท่าจัดทางนะฮะของขา หุ่นนะฮะ ขานะครับสามารถหมุนไปด้านหลังได้นะฮะ ต้องระวังไอ้ตัวนี้นิดนึงฮะ รีวิวไปก็หนักไปนะตัวนี้ ขาประมาณนี้นะครับ มาด้านหลังนะพับได้ไหม เดี๋ยวนะ โอ้โห พับได้นะ งอไปด้านหลังได้นะครับ ได้ประมาณนี้ฮะ90 องศานะฮะ เดี๋ยวงอกลับคืนนะ สามารถหมุนได้ไหมนะหมุนได้นะ หมุนได้ เวลาหมุนก็จับข้อนิดนึงนะ นะครับ ครับส่วนฝ่าเท้าเป็นยังไงฝ่าเท้า หมุนได้นะฮะ ประมาณหนึ่ง เพราะติดตรงนี้นะครับติดตรงจุดนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ติดตรงจุดนี้นะฮะ ส่วนด้านหน้า ได้แค่นี้นะฮะหันไปหันมาได้แค่นี้ ส่วนข้อเท้าหมุนได้ไหมหมุนได้ หมุนได้นะครับ เดี๋ยวนะครับจัดท่าจัดทางนิดนึงฮะ กลัวหุ่นล้ม นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ แพงทีเดียวเลยนะฮะ แพงมากอยู่ <laughs> นะครับก็เป็นการลงทุนที่ ก็จบนะผมว่ามันจบดีนะครับ ที่ผ่านมาซื้อตัว 3-4 พันนะครับก็รุ่นก่อนๆนี่ก็ โหก็แพงเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแขนดูนะครับเปลี่ยนปืนดูนะฮะจะเป็นยังไงจะดูเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแผนกันเลยนะแขนนะครับก็ จะวิธีการนะครับ มันจะมีสวิตช์นะฮะ นะครับมีสวิตช์ที่ รีวิวลำบากนิดนึงนะครับตรงจุดนี้นะฮะ ตัวใหญ่มาก <laughs> สวิตช์จุดนี้นะครับให้กดลงไปนะฮะสวิตช์นะฮะ กดนะครับ กดไปแล้วมันจะดึงออกมา ดึงมือออกมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเบ้านะฮะเบ้าของ นี่ฮะ มีรอยกาวด้วยแสดงว่าหักตรงนี้ด้วยนะเป็นตัวกด นะครับกดปล่อย นะ ถ้าใครซื้อมือสองแล้วรับไม่ได้เผื่อเจอรอยกาวคือเขารีวิวไว้ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะมีรอยกาวแค่จุดนี้จุดนี้นะครับแต่พอมาดูอาจจะมีหลายจุดก็ลองดูครับหรือว่าจะซื้อมือหนึ่งก็ได้นะฮะแต่ของผมไม่ซีเรียสนะ <laughs> ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า มันไม่กระทบต่อโครงสร้างหุ่นก็โอเคฮะ มีรอยกาวนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวยืนจัดท่าจัดทางนิดนึงฮะ พอดีปรับขานะฮะเราต้องเอากลับมาคืนก่อน ครับในส่วนของแขนเดี๋ยวเรามาขยับแขนนะฮะจัดท่าจัดทางนะครับในส่วนของปืนนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ครับ นี่อาจจะหลุดแล้ว โอเค หมุนหน่อยฮะหมุนหน่อย ตัวนี้นะครับก็โอเคเลย ท่าทางนะฮะเหมือนในหนังเลยฮะหุ่นนี่เหมือนหนังเป๊ะเลยนะครับ ถามว่าของพามวัน เคยคิดเหมือนกันพามวันอุ้ยทำไมขายราคาเท่ามอไซค์เลยฮะ 4-5 หมื่นเป็นแสนก็มี นะครับผมว่ามันใหญ่ไปฮะเราไม่มีห้องที่จะเก็บหุ่นแล้วตอนนี้ นะครับห้องเราเล็กนะ <laughs> เอาแค่ขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วตั้งแล้วหวือหวาว้าวเลยฮะใครเห็นก็ว้าวเลยฮะตัวนี้ นะครับจัดท่าจัดทางนะครับไฟนะครับก็เน้นย้ำนะครับก็เปลี่ยนแบตตลอดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้า มีหุ่นตัวเก่าที่เคยรีวิวไปนะลืมเปลี่ยนลืมเอาแบตออกนะครับทำให้ ถ่านมันเป็นสนิมนะครับหลังถ่านเป็นสนิมปุ๊บมันกัดกินวงจรนี่หลอดไฟขาดเลยนะครับ วงจรพังเลยนะฮะก็เลยถอดออกดีกว่านะครับ นะก็เลยตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของหุ่นที่โอ้สมจริงมากนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับถึงราคามันจะแพงนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็ อยู่กับเราได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันดูดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ ก็โอเคครับก็อยากจะแนะนำนะครับว่า หุ่นนะครับราคานี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ น่าเก็บน่าสะสมไหมนะฮะหรือแนะนำในส่วนของการซื้อการขายเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นะหรือว่าถ้าใครไม่ชอบตัวหุ่นBumblebee นะครับภาคนี้นะครับจะมีภาคใหม่มานะครับก็คือหนังของภาค Bumblebee เลยโดยเฉพาะนะครับก็ลองดูนะครับลองติดตามดูนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ มันสวยมันขยายใหญ่ขึ้นมานะฮะแต่ราคามันก็ใหญ่ตามด้วยนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวทิ้งรูปให้ดูนะครับเนี่ยราคามันก็ใหญ่ตามแล้วก็ มันสวยสมราคาการลงสีเนียบเลยนะงาน TA นะครับหรือ T0 นะฮะ คืองานตอนนั้นจะเขียนว่า T0 มันเปลี่ยนชื่อค่ายแล้วนะฮะ นะครับตัวนี้สวยสมจริงนะครับ ดูอะไรเลยนะฮะ รายละเอียดโอเคเลยเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกรอบนะ รายละเอียดด้านข้างแนะนำนิดนึงนะฮะ ด้านข้างก็สมจริงนะฮะหุ่นมันเหมือนแบบ body shape เลยอ่ะดีแบบดีมากอ่ะ นะฮะตัวนี้ก็เหมือนมีเฟืองมีอะไรนะฮะตัวนี้ นะครับเหมือนจริงมากเลยนะฮะ ก็แนะนำนะครับเป็นอะไรที่ ลองดูครับหามือสองนะครับเอามาตั้งไว้ที่บ้านประดับโชว์ดูนะฮะไม่ งานจีน ก็โอเคบางอย่างก็สวยบางตัวก็สวยนะครับลองเอางานแท้นะฮะเอาแบบทีเดียวจบนะฮะมาลองดูเลยนะครับตัวนี้นะครับก็แนะนำนะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ